จริงๆสิ่งที่ประทับใจอะค่ะหลักๆเลยในเรื่องนี้ก็คือมันคือสิ่งที่เราทำงานอยู่ทุกวันแต่บางครั้งอะพอเราได้มาเข้าหลักสูตรอะค่ะด้วยเนื้อหาการไล่เรียงกระบวนการอะมันทำให้เราขายลูกค้าดูแลลูกค้าได้แบบเป็นระบบแล้วก็เป็นกระบวนการมากขึ้นเรา มีความยับยั้งชั่งใจโดยผ่านหลักสูตรนี้ที่เหมือนกับ ก็เป็นการเตือนสติเราไกลๆว่าโอเคทุกวันนี้ที่เราทำมันอาจจะดีอยู่แล้วแต่มันจะดีมากขึ้นถ้าเราทำตามกระบวนการนี้ซึ่งหลักสูตรแบบนี้มันหาข้างนอกไม่ได้ค่ะบางทีมันไม่สามารถเปิดใจได้แบบนี้แต่ในหลักสูตรนี้มันทำให้เราเปิดใจได้แล้วก็รู้ในความเป็นจริงของลูกค้าว่ารู้สึกยังไงแล้วตัวคนขายเองรู้สึกยังไงอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างประทับใจมากแล้วก็ พี่ๆทุกคนนะคะก็คือสบายๆมากเลยกันเองแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเข้าถึงยากแล้วก็สร้างสถานการณ์ที่เราเจอจริงอยู่ตลอดเวลาเลยเจอแบบไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์มุมธรรมดาหรือมุมแบดเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งหมดเลยที่เราเจอเพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำค่ะอันนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยได้เตือนสติตัวเองแล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยกลับมาพัฒนาแล้วก็พอเราเจอลูกค้าใหม่ในรอบต่อไปอะค่ะคราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะคุยกับลูกค้าแบบไหนแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ย ไปกับเราได้ยังไงบ้างค่ะ